ลมกองที่ใหญ่มากๆเพราะว่ามันพัดไปทั่วกาย ลมที่พัดไปทั่วกายนี้เขาเรียกว่าอังคะมังคานุสาลีวตา มันก็คือการเคลื่อนไหวจากการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อลาย ทุกส่วนทุกมัดในร่างกาย แล้วก็การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเรียบ ในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ ทางเดินอาหารไม่ใช่ทางเดินปัสสาวะ สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยกับหมอพิเชฐมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะคลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของการนวดบำบัดเพื่อรักษาโรคซึ่งจะต้องเข้าใจเส้นทางหรือทิศทางหรือหลักใหญ่ๆแนวทางใหญ่ๆของการเดินทางของธาตุลม นะซึ่งธาตุลมมีอยู่หกชนิดนะมีหกชนิดแต่เวลาการเคลื่อนไหวไปเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นทางที่มันร่วมกัน เส้นทางที่ไปร่วมกันเนี่ยก็จะมีอยู่สิบเส้นหลักๆที่ทางการแพทย์แผนไทยกำหนดเป็นทฤษฎีเส้นสิบ หรือเส้นประธานสิบนะครับซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้บอกแล้วว่าแต่ละเส้นมันวิ่งผ่านอวัยวะส่วนไหนของร่างกาย พูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบคล้ายๆเส้นเลือดเนี่ยเส้นเลือดนั้นไปเลี้ยงอวัยวะไหนบ้างเส้นประสาทไปเลี้ยงอวัยวะไหนบ้างเส้นน้ำเหลืองไปตรงอวัยวะไหนบ้างนะครับนะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันนะฮะแต่เป็น เขาไม่ได้พูดถึงเส้นเลือดเส้นเลือดแต่เขาพูดว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางการเคลื่อนไหวหลักๆนะมันถนนสายหลักบนร่างกายคนเรานะถนนที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวหลักๆทั้งหมดอยู่สิบเส้นด้วยกัน ซึ่งสิบเส้นผ่านอวัยวะอะไรบ้างนะ กลับไปดูคลิปที่แล้วก็จะได้พูดให้ฟังละพอมาคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าอาการกระทบ หรืออาการผิดปกติอาการเจ็บป่วยที่มันเกิดจากเส้นประธานสิบมันติดขัด มันผิดปกติมันจะแสดงออกอย่างไรบ้างใน การผิดปกติของแนวหลักๆสิบเส้นนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่หนึ่งเนี่ยเส้นอิทานะเส้นอิทา เส้นอิทาเนี่ยออกจากสะดือวิ่งไปจดที่จมูกซ้าย ผ่านอวัยวะหลายอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว มันจะมีอาการผิดปกติอะไรบ้างครับ ถ้าเส้นอิทาติดขัดหรือมีปัญหาเนี่ยนะอาการอาการแสดงที่เกิดกับคนไข้ก็จะมีเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายปัสสาวะอาจจะเป็นโรคเข่าเสื่อมนะข้างซ้ายเขาเรียกจับโปงเข่าซ้ายอาจจะปวดต้นขาหน้าขา หลังข้างซ้ายปวดก้นกบปวดหลังไตขึ้นมาด้านบนปวดตรึงถึงกำด้นกำด้นคือบริเวณนี้ต้นคอกำด้นต้นคอนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้มีท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นลมตีขึ้น ข้างบนนะครับบางคนก็จะมีรูจมูกด้านซ้าย ตันคัดจมูกคำว่าตันก็คือเยื่อจมูกมันบวมฮะแล้วก็ทำให้หายใจลำบากรูเยื่อจมูกมันบวมคัดจมูกขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นความผิดปกติของเส้นแรกเส้นอิทาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นปิงคลามันทางเดินมันคล้ายกับเส้นอิทาเลยแต่มันย้ายไปอยู่ข้างขวา นะมามาที่จมูกข้าง ข้างขวานี่เหมือนกันนะครับตรงนี้อาการที่จะเกิดจาก เส้นปิงคลาผิดปกติก็เช่น ปัสสาวะขัดอาจจะปวดเมื่อยขัดหรือบวมตามแนวของต้นขา แต่ด้านขวานะฮะขาขวาลงเข่าเสียดในสะโพกนะเสียดในสะโพกเสียดในสะโพก อาจจะมี ลมในไส้ก็คือกดแก๊สในกระเพาะอารมณ์ในไส้นะครับ แล้วก็ลมที่เกี่ยวกับการบีบตัวของ กล้ามเนื้อเรียบของลำไส้เขาเรียกลมในไส้กับลมนอกไส้หรือลมในท้องนอกไส้นะมันเกิดการกำเริบก็คือลมมันเคลื่อนโครกครากโครกครากนะแล้วก็ มีการบีบตัวของลำไส้หรือถ้าฟังเสียงท้องร้องนะภาษาแผนปัจจุบันเขาเรียกเสียงบาวซาวเสียงลำไส้บีบตัวก็จะได้ยินเยอะขึ้นนะครับก็จะมีปวดมวนปวดเสียดปวดหน่วงเข้ามาในท้อง เยื้องไปทางด้านขวา มีท้องอืดท้องเฟ้อมีปวดหลังปวดไปจนถึงเนี่ย กำด้นต้นคอเนี่ยนะกำด้นต้นคอนะครับนะออกไปทางหลังนะฮะแล้วก็เชื่อมโยงลงไปถึง มือขวา นะมือขวาทำให้เกิดเป็นเหน็บเป็นชาเป็นตะคริวก็ได้นะเกิดลม ตีขึ้นแน่นจุกแน่นๆเหมือนหายใจไม่สะดวกนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับปอดไม่เกี่ยวกับหอบเลยนะแล้วก็อาจจะเกิดโรคปวดศีรษะตึงบีบรัดๆปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บเขาเรียกลมปะกังหรือถ้าแผนปัจจุบันก็เรียกอาจจะเป็นไมเกรนก็ได้อันนี้ก็คือเส้นปิงคลาผิดปกตินะครับ เส้นที่สามเส้นสุมนา ถ้าเกิดผิดปกตินะทางเดินลมติดขัดหรือเกิดความผิดปกติของเส้นสุมนา ก็จะทำให้มีอาการปวดเสียดท้องด้านบนเพราะมันอยู่เหนือสะดือขึ้นมาปวดเสียดท้องด้านบน เลอเหม็นเปรี้ยวนะเลอเหม็นเปรี้ยวแทรกเข้ามาได้ มีแน่นหน้าอกเสียดชายโครงซ้ายขวามันมาตรงกลางไงเสียดได้ซ้ายขวาก็ได้นะอาจจะแน่นจุกในอกในลำคอถ้าเป็นมากก็เกิดอาการที่เขาเรียกลิ้นกระด้างคางแข็งนะก็คือเป็นคล้ายๆเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพูดไม่ได้เกร็งอะไรเงี้ยนะครับนะอาการลมตีเคลื่อนเบื้องสูงอัมพฤกษ์อัมพาตปวดหลังนะเข้าตรงกลางหลังไต่ขึ้นบนเป็นหนักที่คอบ่าไหล่ นะไปหนักที่คอบ่าไหล่อันนี้ก็เป็นเส้นสุมนาเส้นที่สาม พอเป็นเส้นที่สี่เนี่ยเส้นกาลทารีอาการที่จะเจอจากเส้นนี้ผิดปกติก็ท้องอืดพองคือมีลมในท้องเยอะนะ แต่แต่มันจะไม่เลอไม่เลอนะลมก็จะร้อนนะแทงขึ้นบนนะเข้าปอดสองข้างทำให้หายใจติดติดขัดขัดหายใจไม่สะดวกเสียดชายโครงเสียดหัวใจ เสียดหัวใจนะครับปวดปลายไหล่ปลายไหล่ครับเนี่ยแถวนี้ปวดปลายไหล่ปวดท้องแขน ปวดท้องแขนลามไปถึงมือตะคริวแขนตะคริวด้านหน้าเนี่ยด้านในเนี่ยท้องแขนนะครับนะปวดต้นคอขึ้นศีรษะมีปัสสาวะบ่อยครั้งปวดหัวเข่าสองข้าง เหน็บชาหรือเป็นตะคริวที่น่องก็ได้จากเส้นกาลทารีเพราะมันแตกไปแขนและก็แตกไปขาซึ่งต่างกับสุมนาซึ่งมันอยู่ตรงเส้นกลางท้อง ถ้าในทาง วิทยาศาสตร์ก็เส้นกลางท้องเนี่ยมันก็จะเป็นแนวของเส้นไขสันหลังเส้นเลือดแดงใหญ่นะครับมันก็จะอยู่แถวแถวตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น ทางเดินหลักของกระแสประสาทและทางเดินหลักของ เส้นเลือดแดงคือเอโอตาและเส้นเลือดดำก็คือ superior vena cava ซึ่งเป็น เส้นเลือดดำใหญ่กับเส้นเลือดแดงใหญ่นี่ก็จะเป็นส่วนที่เส้นสุมนา นะฮะเส้นสุมนาแล้วก็เส้นกาลทารีก็จะไปทาง วิ่งขึ้นมาจากเหนือสะดือแต่แล้วมันก็แตกเฉียงเข้าไปแขนสองข้างแตกลงไปขาสองข้างนะครับ เส้นสหัสรังสี เส้นสหัสรังสีเนี่ยผิดปกติหรือเกิดการติดขัดก็จะทำให้ขาอ่อนแรง ปวดตามหน้าขาถึงหน้าแข้ง เข้าตามน่องไปถึง ข้อสะโพกหรือหัวตะคากแล้วก็ไต่ขึ้นหน้าขึ้นหลังอ่าหน้าขึ้นหลังเสียดแทงเข้าไปแน่นในเหมือนแน่นในหัวใจเสียดเข้าไปในหัวใจ แล้วก็เหมือนมีเสมหะ อยู่ในอกอยู่ในท้องอยู่ในช่องอก บางคนก็มีตามัว นะตามัวตาพร่าตาล้า มองเห็นไม่ชัดได้เพราะสัตว์ราศีเส้นปลายมันจะไปอยู่ที่ตาซ้ายในขณะที่เส้นที่หกเส้นทุวารีเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ตาขวา สิ้นสุดที่ตาขวาอาการจากความผิดปกติของเส้นทุวารีก็จะมีถ่ายปัสสาวะบ่อย เจ็บตึงหน้าขาข้างขวานะครับเสียวหัวเข่าเสียวข้างหัวเข่าเวลาเดิน ชาปลายเท้าตะคริวน่องลมเสียดเข้าตะโพกขวาก็คือปวดติดขัดที่สะโพกข้อสะโพก คอแห้งตาแห้งตาพร่าตามัว อาจจะมีต้อลมอาจจะมีต้อแดดต้อกระจกนะต้อลมต้อแดดถ้าเป็นแผนปัจจุบันก็เรียกต้อเดียวกันเรียกว่า pinguecula ถ้าต้อกระจกก็คือเลนส์มันขุ่นนะก็เรียกว่า cataract นะในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน เส้นที่เจ็ดเส้นที่เจ็ดจันทภูสังนะครับจันทภูสังเนี่ยไปสิ้นสุดที่หูซ้ายนะออกมาจากข้างสะดือซ้ายไปหูซ้าย นะมันจะกระทบกับระบบ ทรวงอกนะโดยเฉพาะระบบเสมหะ ในอกข้างซ้าย ทำให้หายใจไม่เต็มปอดบางคนก็ปอดแห้งนะคือมีปอดมันขยายไม่ดีนะปอดแห้งหรือปอดชื้นคำว่าปอดชื้นก็คือมี มีของเหลวในถุงลมหลอดลมก็คือปอดบวมอะแล้วไปกระทบกับระบบน้ำหล่อเลี้ยงรอบหัวใจ น้ำหล่อเลี้ยงรอบหัวใจก็คืออะไร ก็คือเสมหะหรือเมือกที่อยู่ในช่องเยื่อหุ้มหัวใจภาษา คนสมัยก่อนก็เรียกใจแห้งใจเปียกนะครับนะ มี เสลดในคอแล้วกระทบมันออกไปหูใช่ไหมมันก็จะมีแก้วหูชั้นในถูกกระทบนะครับบางคนอาจจะมีหูตึงได้ยินไม่ค่อยชัด บางคนมีเสียงดังในหูวิ่ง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 นะแผนปัจจุบันเขาเรียกทินนิตัสเสียงดังในหูนะแล้วก็อาจจะมีปวดหูได้อันนี้ก็เป็นเส้นจันทภูสังนะมันก็จะมาที่หูซ้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นหูขวาเป็นเส้นที่แปดเขาเรียกเส้นลุชังหรือลุชำหรือลุทัง เส้นที่แปดเนี่ยมันก็กระทบกับทรวงอกด้านขวานะครับทรวงอกด้านขวาซึ่ง ปอดเนี่ยก็จะมีของเหลวนะไว้คอยเคลือบถุงลมอยู่ นั้นถ้าถุงลมมันไม่มีของเหลวหล่อลื่นนะมันจะเหมือนลูกโป่งที่มันแฟบติดกันแล้วดึงไม่ออกอ่ะแต่นี่พอมันมีของเหลวฉาบอยู่ข้างในมันแปะปุ๊บมันก็ขยายหดขยายหดขยายได้นะครับเส้นรุชังผิดปกติมันจะไปกระทบกับระบบเสมหะหรือเมือกที่มันหล่อลื่นอยู่ในถุงลมในทางเดินหายใจก็ทำให้หายใจไม่เต็มก็ปอดมันขยายไม่ดีอะนะครับเพราะว่าถุงลมมันแฟบนะเปิดไม่ค่อยดีนะมันมันโป่งไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราเหมือนลูกโป่งอะลูกโป่งที่มันแห้งๆแปะติดกันเนี่ยเป่ากว่าจะลมมันเข้าได้มันต้องกว่ามันจะโป่งออกมามันต้องเอาแรงไปเยอะพอสมควรนะครับ อาการอื่นๆก็ส่งผลกระทบได้เช่นปอดแห้งปอดชื้นนะกระทบระบบน้ำหล่อเลี้ยงรอบหัวใจที่ว่าใจแห้งใจเปียกนะครับนะเสมหะในคอนะแก้วหูชั้นในข้างขวาอาจจะหูตึงหูไม่ค่อยได้ยินบางคนมีเสียงดังในหูวิ่ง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 ในหูแล้วอาจจะมีปวดหูได้อันนี้ก็เป็นความผิดปกติของเส้นรุชังซึ่งมันจะไปสิ้นสุดที่หูข้างขวานะ เส้นที่เก้านะเราเรียกว่าเส้นสุขุมังนะมันจะออกมาจากใต้สะดือเยื้องซ้าย นะก็อย่างที่บอกมันแล่นไปหัวเหน่าไปทวารหนักไปลำไส้ใหญ่จดสุดท้ายไปที่ทวารหนักนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิด ภาวะผิดปกติถ้ามันผิดปกติติดขัดนะลมในไส้กำเริบหรือหย่อนก็ได้กระทบกับลมกองหยาบในลำไส้ลมกองหยาบในลำไส้ก็คือโกฏฐาสยวตาก็คือลมหรือแก๊สหรืออากาศ ในกระเพาะลำไส้นั่นเองอะนะที่เราเรียกว่าลมในในลำไส้อะนะครับพวกนี้นะก็ส่งผลต่อการขับเบ่งเอาอาหารเก่าคือกรีสังอาหารเก่าเนี่ยออกขับถ่ายออกไปเป็นอุจจาระหรืออุจจาระธาตุนะครับก็เกิดการหย่อนหรือการเบ่งพอเบ่งเยอะๆนะฮะต้องเบ่งออกเยอะๆมันก็ทำให้ แรงดันสูงแรงดันสูงก็จะทำให้เส้นเลือดที่บริเวณทวารหนักมันโป่งพองก็เกิดเป็นโรคริดสีดวงทวารได้ง่ายแล้วก็อาจจะมีเหมือนก้อนแข็งๆอุจจาระเป็นก้อนแข็งขวางอยู่ในลำไส้ก็ทำให้ระบบขับถ่ายไม่ดีเรียกเป็นกร่อนเถา กร่อนเถาขวางลำไส้นะครับ ส่วนเส้นที่สิบนะฮะเส้นสิกขินีนะครับเส้นสิกขินีเนี่ยก็ไปที่ช่องปัสสาวะอวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงมดลูกอัณฑะใช่ไหมฮะตรงนี้คือไงครับก็ อาจจะทำให้เกิดลมนอกไส้กำเริบหรือหย่อนลมนอกไส้ นะแต่อยู่ในท้อง มันก็คือการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเรียบที่ผนัง กระเพาะลำไส้นั่นเองมันบีบคลายตัวก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวก็เรียกว่าลมกุจฉิสยาวตาพวกนี้อาจจะกำเริบหรือหย่อนซึ่งกุจฉิสยาวตาเนี่ยมันอยู่ที่ทางเดินอาหารด้วยแล้วมันอยู่ที่ทางเดินปัสสาวะด้วยเพราะฉะนั้นก็กระทบกับระบบ ขับถ่ายปัสสาวะอาจจะมีปัสสาวะมากถ้ามันกำเริบ ปัสสาวะขัดถ้ามันหย่อนนะครับหรืออาจจะมีเกี่ยวข้องกับในอวัยวะเพศผู้หญิงก็คือมีตกขาวหรือประจำเดือนนะฮะเขาเรียกน้ำฤดูมากหรือน้อยก็ได้นะครับมีประจำเดือนมากหรือน้อย นะแล้วก็อาจจะกระทบต่อผู้ชายก็คืออวัยวะเพศชายหรือองคชาตเนี่ยอาจจะแข็งตัวมากนะแข็งตัวมากแข็งตัวมากเกินไปหรือจะไม่ค่อยแข็งตัวนะแข็งตัวน้อยเกินไปก็ได้กระตุ้นหรือเป็นผลกับตอนที่คลอดลูกของผู้หญิงที่ เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าลมเบ่งนะลมเบ่ง ก็คือการที่มดลูกบีบคลายตัวโดยเฉพาะการบีบเพื่อจะขับเอาทารกออกมาเพื่อคลอดนะครับซึ่งไอ้ลมตรงเนี้ย ที่เป็นลมเบ่งตอนจะคลอดบุตรเนี่ยเขาก็เรียกชื่อเป็นเกียรตินะเป็นการเฉพาะว่าลมกัมมัชวาตนะครับลมกัมมัชวาตอันนี้ก็เป็นลมที่วิ่งหรือถูกกระตุ้นไปตามเส้นสิกขินีเหมือนกัน ครับอันนี้ก็เป็นความผิดปกติที่จะเกิดจาก เส้นประธานสิบนะเขาเรียกเกิดอาการกระทบจากเส้นประธานสิบว่าอาการแบบนี้แบบนี้นะอาจจะเกิดจากการติดขัดของธาตุลมและธาตุลมที่ติดขัดเนี่ยมันจะเป็นเส้นไหนล่ะเป็นอิทาปิงคลาสุมนา กาลทารีสหัสรังสีทวารีจันทภูสังรุชังสุขุมังสิกขินีนะเส้นใดเส้นหนึ่ง คลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเหมือนการทำบุญนะครับเอาสิ่งดีๆไปฝากกันนะครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ